ซ้อนเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ข้อยุติโดยกฎหมายที่ชัดเจน ศาลโลกเขาก็ให้พิพากษามาแล้วว่าให้ไปตกลงกัน แล้วกระบวนการตกลงมันก็ยังไม่ได้ลงมือทำเสียที ตอนนี้ถ้าเรื่องเรื่องนี้มาพูดเนี่ยไอ้กระบวนการต่างๆที่มันจะเกิดตามมาเนี่ยมันจะยาวมันจะมันจะเยอะแยะ แล้วตอนนี้ถ้าประเทศไทยไปทะเลาะกับใครเนี่ยในเวทีโลกเนี่ยมันแพ้ เพราะเราไม่ได้มีประชาธิปไตย คนที่เป็นประเทศประชาธิปไตยเขาก็จะจ้องที่จะเล่นงานเราอยู่แล้วแม้ไม่ได้ทะเลาะกับใครเขาก็จ้องจะเล่นงานเมื่อเช้าเมื่อกี้นี่หลวงปู่ยังอ่านหนังสือพิมพ์ในในจอห์นแคลรี่อะไรนั่นยังออกมาให้สัมภาษณ์ตำหนิไทยว่ายัง ไม่ยอมปล่อยประชาธิปไตยออกมาเสียทียังไม่ยอมจัดให้มีการเลือกตั้งเสียที เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าเราไปเร่งรัดบีบคั้นคสช.ความในก็ยังไม่หายความนอกก็เข้ามาใส่สุดท้ายเนี่ยบ้านเมืองนี้มันจะไหม้ไปหมดเอาเป็นเรื่องๆได้ไหมล่ะ เออเอาให้มันจบเป็นเรื่องๆตอนนี้จัดการกับขบวนการทุจริตคอร์รัปชันนักการเมืองชั่วข้าราชการขี้โกงทำกระบวนการบ้านเมืองให้มันเข้าระบบระเบียบก่อนแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ว่ารั้วบ้านกูอยู่ตรงไหน ตอนนี้ก็เอาลืมๆไปก่อนให้ตำลึงมันพันไปก่อนให้เถาพันเถาวันมันพันกันไปก่อนแต่ ยอดตำลึงมันขึ้นบ้านกูแต่มันโผล่ยอดบ้านมึงมึงเก็บไม่เป็นไรเถาถั่วพูมันขึ้นบ้านมึงแต่ก็เลื่อยมาบ้านกูกูเก็บลูกก็ไม่เป็นไร นะปล่อยมันไปก่อนรอให้เราจัดการโจรไอ้โจรขโมยที่เผาบ้านเผาเมืองปล้นสะดมบ้านเมืองให้มันหมดไปก่อนแล้วค่อยมาดูรั้วว่ารั้วเราจะเริ่มต้นตรงไหนซึ่งเขาก็พูดออกมาถ้าคุณจำคำพูดของคุณประยุทธ์ได้เขาก็บอกว่าเขาเองเนี่ยคิดแม้กระทั่งอยากจะทำรั้วด้วยซ้ำ ทำรั้วด้วยซ้ำแต่ทีนี้มันยาวเป็นพันๆกิโลเนี่ยมันจะต้องลงทุนมหาศาล เพราะฉะนั้นใจเย็นๆใจร่มๆมาทีละเรื่องตอนนี้อย่าเพิ่งไปไปชวนคนข้างบ้านตีบ้านเราเองยังไม่รู้จะรอดไม่รอดไปเลยเพิ่งสองเดือนเองอีกไม่นานนี้เนี่ยตอนนี้อบตทั้งหลายเริ่มรวมหัวกันแล้ว รวมหัวกันทำอะไร ก็มีข่าวลือว่าคสช.จะยุบอบต.แล้วก็ยุบสภาจังหวัดคือสมาชิกสภาจังหวัดบริองค์การบริหารส่วนจังหวัดองค์การบริหารส่วนตำบลพวกนี้มันจะรวมหัวกันต่อต้านแล้วตอนนี้ในลึกๆที่จะไปชวนเขมรทะเลาะอีกข้างในก็จะแย่อยู่แล้วจะไปชวนเขมรทะเลาะอีกแล้วเราจะเหลืออะไร เพราะฉะนั้นใจเย็นๆน้องหนู รอให้ทุกอย่างมันเรียบร้อยราบคาบแล้วทำให้ทุกเรื่องมันไปได้ด้วยดีก่อนแล้วค่อยว่ากันใหม่ว่าเออไอ้รั้วบ้านเราตำลึงบ้านมึงมันพันรั้วบ้านกูไอ้ตำลึงบ้านกูไปพันรั้วบ้านมึงเดี๋ยวต้องมาถางเอาออกกันก่อนอันไหนเป็นเขตแดนให้ชัดเจนอันนั้นค่อยว่ากันใหม่ ตอนนี้เอาเอาภัยในบ้านกำจัดโจรที่มันจ้องปล้นสะดมบ้านเมืองให้มันหมดไปก่อน จบ
ปุจฉาเจ้าค่ะ
วิสัชนา
เอออยากจะทราบเรื่องพลังงานนะคะหลวงปู่เจ้าค่ะว่าไปถึงไหนแล้วคะ
เรื่องอะไรอะ
พลังงานพวกน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า เราประชาชนเนี่ยจะได้รับ เอ่อส่วนลดอะไรลดการลดราคาของน้ำมันอะไรพวกนี้
ก็นี่ไงกำลังจะประชุมกันนัดคุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์เมื่อเมื่อวานซืนนี้เขาโทรนัดมาวันที่สิบสี่หลวงปู่บอกว่าวันที่สิบสี่ไม่ว่าง มันกระชั้นชิดเกินไปนัดแกนนำพลังงานไม่ทันก็เลื่อนไปเป็นสัปดาห์หน้าเขาจองจองห้องไว้ให้แล้วด้วย เออเป็นยี่สิบเจ็ดใช่ไหมเออเป็นยี่สิบเจ็ดเดือนนี้ก็ที่ห้องประชุม สวนโมกของอาคาร อาคารปตทปตอ เออปตทเหรอ เออปตท เวลาเก้าโมงเช้าจนถึงสี่โมงเย็นใครสนใจจะไปนั่งฟังก็ไปกินข้าวฟรีนั่งห้องแอร์แล้วก็ฟังเขาเถียงกันไปเถียงกันมาก็ได้ แต่ มันจะต้องจบเพราะหลวงปู่ให้เชิญตัวแทนคสช.มาด้วยเชิญเชิญบริษัทเชฟรอนเชิญบริษัทที่รับสัมปทานจากรัฐทุกบริษัทเข้ามานั่งฟังด้วยเพื่อจะแก้ปัญหาต่อปัญหาแล้วก็เชิญคนที่เกี่ยวข้องเรื่องพลังงานรวมทั้งอธิบดีกรมพลังงานเชื้อเพลิงมานั่งฟังด้วยเพื่อจะตอบปัญหาเพราะงั้นวันที่ยี่สิบเจ็ดใครสนใจว่าทิศทางพลังงานบ้านเมืองมันจะออกมายังไงเดี๋ยวไป วันที่ยี่สิบเจ็ดไปนั่งคุย ไปถามไปตั้งคำถาม เป็นคำถามที่เป็นไสยศาสตร์ไม่ได้ ถามไม่ได้ไสยศาสตร์คืออะไรไม่มีข้อมูลฟังเขาเล่าเล่ามาแล้วก็มาถามส่งเดชตัวเองยังตอบไม่ได้ในสิ่งที่ตัวเองถามแล้วจะไปถามเขาแล้วจะรู้ไหมว่าเขาตอบถูกหรือผิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำถามที่จะไปถามต้องเป็นคำถามที่เป็นวิทยาศาสตร์ก็คือมีข้อมูลชัดเจนเราตรวจค้นได้แล้วก็สามารถพิสูจน์ชัดเจน แต่เขาตอบมาเราจะได้รู้ว่าถูกหรือผิด แต่ไม่ใช่ไปนึกอยากถามอะไรก็ถามมันส่งเดชถามตามอารมณ์นะมันสะใจระบายอารมณ์วันนั้นหลวงปู่จะนั่งหัวโต๊ะแล้วถ้าใครถามโดยวิชาไสยศาสตร์จะโดนไล่ออกจากห้อง เพราะเสียเวลา เสียเวลาต้องมานั่งฟังไสยศาสตร์เอาเรื่องจริงเอาของจริงแล้วมาคุยกันความเป็นจริงมันจะได้ได้ข้อยุติถ้า ฝ่ายปตท.ตอบไม่ตรงไม่ถูกต้องอย่างนั้นก็จะต้องชี้แจงให้ได้แต่ชี้แจงไม่ได้ก็แสดงว่าคุณผิด แต่คุณต้องฟังเรา ต้องให้เป็นอย่างนี้ นะให้ชัดเจนอย่างนี้หลวงปู่เป็นคนทำอะไรต้องชัดเจนไม่คลุมเครือถ้าคลุมเครือไม่ทำ จบใครจะถามอะไรเชิญเอาไหม
ครับมีนักศึกษาครับ
เชิญ
หลวงปู่ครับเออประชาสัมพันธ์ที่หนึ่งนักศึกษาสามทุ่มมารวมตัวกันตรงนี้นะครับเพราะว่าจะไปพักที่อื่นนะครับ เชิญครับ
อะไร
ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
ค่ะ คือหนูอยากทราบว่าการที่เราอะแบ่งปันข้อสอบให้เพื่อนลอกเนี่ยค่ะ ถือว่าบาปไหมคะ
แบ่งปันข้อสอบให้เพื่อนลอก หนู หลวงปู่อยากแนะนำว่าแนะนำเพื่อนให้ไปหาไอ้ชมพูหอมจันทร์สระหัว แล้วมันจะทำให้หัวสลาดขึ้น สมองใบขึ้นแต่ถ้ายี่ห้ออื่นสระแล้วเขามันจะขึ้น แล้วมันจะร้องมอมอมออะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นใครที่ลอกลอกข้อสอบหนูว่าบอกให้ไปเปลี่ยนชมพูสระหัวสมัย เพื่อสมองมันจะได้โล่งโปร่งมากขึ้นถามว่าบาปไหม หนูกำลังสอนกระบวนการทุจริตให้เพื่อน แล้วทำให้กระบวนการทุจริตมันต่อเนื่องยาวนานจนกระทั่งชาติล่มจม เออ
เป็นคำถามที่เพื่อนนั่งข้างๆสะดุ้งโหยงเลยนะฮะ
ใครจะถามอะไรอีกเชิญอ้าว
เชิญ
ปุจฉา
วิสัชนา
ในกรณีที่ประธานกรรมการเครดิตยูเนียนออมทรัพย์ครับ เอ่อเขียนเช็คให้กับ เจ้าวาดวัดธรรมกาย
ก็ อืม
โดยที่เงินมาไม่ถูกต้องเนี่ย ผมอยากจะถามหลวงปู่ว่าการโอนเงินให้กับเจ้าอาวาสโดยที่ บอกเป็นเงินทอดกฐินเนี่ยแต่เงินเป็นเงิน เอาจากสมาชิกไปนะฮะ ไม่ทราบกรณีเงิน ผิด ยังไงครับ
ที่จริงแล้วเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องของหลวงปู่นะและพวกนี้ก็ไม่เคยไปทำบุญกับหลวงปู่สักเหลืองหนึ่งนะ เวลามีเงินมันก็ไปวัดธรรมกายหมดแต่เวลาเดือดร้อนมาวัดอ้อน้อยตลอด อ่าอันนี้เรื่องจริงเลยนะแต่หลวงปู่ก็ไม่เคยทิ้งเขาเลยนะเมื่อเช้านี้นั่งรถมายังโทรไปหา ดี เอส ไอ เลยเพราะอธิบดี ดี เอส ไอ นัดหลวงปู่ไว้วันที่ยี่สิบห้า หลวงปู่ต้องไปพบอธิบดีอธิบดี ดี เอส ไอ ก็ไปไม่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลยเรื่องพวกนี้เรื่องสหกรณ์เครดิตเนี่ยเมื่อเช้าก็โทรถามผู้ทำคดีว่าคุณไปถามหรือยังว่าวัดธรรมกายเอาเงินของสหกรณ์ยูเนียนไปแปดร้อยสิบสี่ล้านเนี่ย ซึ่งเงินเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นเงินร้อนเป็นของโจรเนี่ยรับบริจาคไปเนี่ยของโจรมันอยู่ที่ไหนก็ถือว่าต้องได้คืน คุณตามเรื่องไปถึงไหน เเจ้าหน้าที่หัวหน้ากองที่ทำคดีของของสหกรณ์ยูเนียนเนี่ยเขาก็รายงานกลับมาบอกหลวงปู่ว่า เขา ได้ติดต่อสอบถามไปยังทนายของของฝ่ายวัดธรรมกายแล้วแล้วก็ทนายวัดธรรมกายโดย เจ้าวาดวัดธรรมกายก็ให้ทนายมาติดต่อกับสหกรณ์ซึ่งสหกรณ์กรรมการยุคปัจจุบันชุดปัจจุบันเนี่ยกำลังประสานกันเพื่อจะทวงเงินก้อนนี้คืนมา หลวงปู่ก็ตามถามไปทั้งๆที่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วยหรอกแต่ว่ารับปากมาแล้วก็ทำให้ ก็ตามถามทวงถามไปว่าแล้วเรื่องมันไปถึงไหนเขาก็บอกว่าเขาไม่ทราบครับเพราะว่าเรื่องการเจรจาคืนเงินเนี่ยมันอยู่นอกเหนือคดีของเขาแต่เรื่องที่อยู่ในคดีความเราก็เลยเร่งเขาว่า อัยการเขาทวงถามมาว่าไอ้ไอ้คดีทั้งหลายเนี่ย ที่จะต้องสอบใหม่สอบพยานเพิ่มเนี่ยคุณสอบไปถึงไหนแล้วแรกๆเขาก็บ่ายเบี่ยงเขาบอกว่าต้องใช้เวลาอีกนานคดีพยานมีหลายปากหลวงปู่ก็เลยบอกว่าใช้เวลานานขนาดไหนนี่มันเป็นปีแล้วนะคนเขาเดือดร้อนและส่วนใหญ่คนแก่คนเฒ่าทั้งนั้นที่เอาเงินไปฝากสหกรณ์นี้เห็นใจเขาหน่อยเถอะคุณ คุณคิดว่าจะใช้เวลาอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์พอไหวไหมถ้าไม่ไหวเดี๋ยวฉันเปลี่ยนนะ คือเปลี่ยนกรรมการผู้สอบหรือเปลี่ยนเจ้าหน้าที่สอบเขาก็หายไปพักหนึ่งแล้วก็บอกไหวครับเดี๋ยวผมรีบทำให้เลยเมื่อเช้าโทรไปถามเขาก็เลยบอกว่าจะให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้เพราะหลวงปู่บอกว่าวันที่ยี่สิบห้านี้หลวงปู่จะไปพบอธิบดี ดี เอส ไอ จะต้องให้ได้คำตอบ เพราะฉะนั้นก็เล่าให้ฟังว่าไม่ได้ทิ้ง ไม่ได้ทิ้งว่ารับปากจะทำอะไรให้แล้วหลวงปู่ไม่เคยทิ้งอะไรที่หลวงปู่รับปากไม่เคยทิ้งทั้งที่ไม่ใช่เรื่องของตัวเองเลยแล้วหูจะหัวจะเป็นรูเพิ่มขึ้นก็ไม่ได้กลัว แต่รู้ว่านี่มันเป็นความเดือดร้อนของประชาชนเหมือนกับที่ชาวนคร อะไรนครศรีอยุธยามาร้องขอ อำเภออะไร อำเภอเสนาเอ้ยอำเภอนครหลวง อยู่นครหลวงเดือดร้อนเพราะว่าโดนโรงงานถ่านหินโดนโรงงานแป้งมันไอ้น้ำไอ้มันสำปะหลังฝุ่นฟุ้งมาสิบปี หาใครช่วยก็ไม่ได้เดือดร้อนมาหาพระช่วย มาวัดอ้อน้อยสุดท้ายก็ต้องช่วยโดยการโทรไปหารองผู้ว่าหา หา กรมโรงงานหา อะไรอุตสาหกรรมจังหวัดแต่ละคนก็ปฏิเสธความรับผิดชอบเพราะอ้างว่าไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็นโรงงานแค่เป็นโกดังเก็บของเฉยๆอ้าวถ้าอย่างนี้ก็ใครรับผิดชอบเขาบอกกรมควบคุมมลพิษจังหวัดอย่างนั้นก็พยายามโทรแต่มันไม่รับสายทันที กรมควบคุมมลพิษจังหวัดหลวงปู่ก็เลยแนะว่าอย่างนั้นก็ไปฟ้องศาลปกครองเลย แต่ไม่ต้องตั้งทนายไปหาศาลปกครองเลยและให้ศาลปกครองรับคดีไว้เป็นคดีพิเศษหรือรับเป็นคดีไต่สวนฉุกเฉินด้วยเหตุผลว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐละเลยเพิกเฉยและปล่อยให้ชาวบ้านเดือดร้อนจากการไม่ทำหน้าที่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ใครบ้างที่ต้องรับผิดชอบคือกรมควบคุมมลพิษกรมเจ้าท่าเพราะเอาไอ้ไอ้ถ่านหินมาทางเรือ แล้วก็มาดำเทฝุ่นคลุ้งไปทั้งหมู่บ้านเข้าสูดเข้าไปเป็นสิบปีแล้วเอาไอ้แป้งมันสำปะหลังไอ้มันบดเอามาดำเท ไม่มีการบรรจุหีบห่อไม่มีที่มุงที่บังแล้วฝุ่นกลิ่นเหม็นไปตลบ สามสี่อำเภอเดือดร้อนเป็นสิบปีทั้งหมดนี่มันอยู่ในความดูแลของกรมเจ้าท่ากับกรมควบคุมมลพิษ ก็เลยแนะนำให้ไปฟ้องศาลปกครอง หลวงปู่ก็ได้ให้ไอเดียเขาบอกว่าคงไม่ต้องให้ฉันไปศาลอีกรอบหนึ่งนะพวกคุณคงทำเองได้เพราะศาลปกครองไม่จำเป็นต้องแต่งทนายแค่คุณเดือดร้อนแล้วไปร้องขอเขาก็จะมีคนมาเขียนให้ อ่าก็แนะนำเข้าไปเรื่องทั้งหมดที่รับปากมาเนี่ยหลวงปู่ไม่เคยทิ้งกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชาวนาเรื่องบ่อปลาบ่อกุ้งบ่อทรายบ่อดินกองขยะโรงงาน เสือกเข้าไปทุกเรื่องเลย เสือกเข้าไปทุกเรื่องเพราะไม่ชอบเห็นคนโดนรังแก ไม่ชอบเห็นคนโดนรังแกชีวิตหลวงปู่รักชอบรักความยุติธรรม แต่ไม่ชอบเห็นคนโดนรังแกแล้วไม่ชอบเห็นใครที่จะมาเอาเปรียบใครกัน จบ
การค่ะหลวงปู่ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
ลูกอยากจะถามหลวงปู่ว่าที่เราโดนรังแกที่หลวงปู่โดนแก๊สน้ำตาแล้วพวกลูกๆเนี่ยจะให้ทำไงคะ
ก็ วันนี้เมื่อวานนี้ก็ดู เฟซบุ๊ก หลวงปู่หรือเปล่าล่ะก็เขียนทวงเข้าไปแล้วว่าไอ้คนป่วยคนเจ็บคนตาย คนพิการที่ได้จากการต่อสู้คสช.ไม่เห็นเยียวยาเขาเลยเดี๋ยวดูว่าวันนี้ลุงประยุทธ์แกจะว่ายังไงคอยฟังแกมีอะไรฟังหรือเปล่า วันนี้มันศุกร์ใช่ไหม เออเปิดฟังได้ไหมล่ะเปิดฟังได้ก็ฟังฟังไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันไปแล้วกันไม่เป็นไรลูกใจเย็นๆร่มๆเขาไม่ทิ้งเราอยู่แล้วนะแต่ตอนนี้ใจเย็นเฉยไปก่อนเดี๋ยวคิดดอกทบต้น เชิญ
ครับหลวงปู่แล้วผมที่เคืองตานี่เบิกได้ไหมฮะ
เอืองตาเขาไปเหล่คนแก้ผ้าหรือเปล่า
<laughs> โดนโดนปลายแก๊สครับ
เออ เห็นเห็นเห็นไกลกันตั้งหลายโยชน์เห็นยืนเชียร์อยู่บนรถอย่างเดียวไปบอกเคืองตา
อ่ะ
ปล่อยให้อาตมาอยู่ข้างหน้าคนเดียว เออ
เชิญครับ
ปุจฉาค่ะ
วิสัชนา
อยากกราบเรียนถามหลวงปู่ถึง ความคืบหน้าของคดีการฟ้องร้องคดีจำนำข้าวของชาวนาที่ผ่านเวทีแจ้งวัฒนะค่ะว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนใด แล้วการที่ชาวนาได้รับเงินค่าจำนำจำนำข้าวแล้วเนี่ยทำให้ชาวนายังคงเจตนาเดิมหรือไม่คะ
เออวันนั้นเขาหลวงปู่ต้องไปเป็นตัวกลางในการเจรจาความคืบหน้าก็คือว่าฝ่ายของรัฐบาลปูเนี่ยพยายามยัดความผิดให้คสช.โดยอ้างว่าเราพยายามเรียกร้องเงินจำนำข้าวคือเงินดอก ดอก เงินดอกเงินต้นเราได้แล้วเราเงินดอกดอกที่เราสูญเสียโอกาสและความสูญเสียและความละเมิด กระบวนการที่เขาทำให้เราเสียโอกาสเสียเวลาเสียสุขภาพจิตแล้วก็มีคนล้มตายจากการฆ่าตัวตายแล้วเป็นโรคซึมเศร้า แล้วก็เสียเวลาค่ารถค่าน้ำมันที่จะต้องมาประท้วงเรียกร้องเนี่ย เราพยายามเรียกร้องเป็นตัวเงินตัวเลขไป แต่ฝ่ายรัฐบาลปูก็ปฏิเสธโดยอ้างว่า คอสอชจ่ายตังไปแล้วมันก็น่าจะจบจบ เราก็เลยบอกว่าเราไม่ได้ต้องการเรียกร้องคอสอชและคอสอชไม่ใช่คู่กรณีของเรา คู่กรณีของเราก็คือรัฐบาลของนายกปูและคณะ นั่นคือคู่กรณีของเราที่จะต้องรับผิดชอบเราไม่ได้เรียกเงินจากคอสอชอย่ามาเบี่ยงเบียนประเด็นในขณะเดียวกันเมื่อเจรจากันไม่สำเร็จปฏิประนอมไม่ได้สุดท้ายก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมนั่นคือศาลก็ต้องดำเนินการฟ้องร้องต่อไปเพื่อจะเอาผิดเรียกค่าเสียหาย อันนี้ก็ยืนยันว่าชาวนายังฟ้องอยู่แต่ยังไม่ได้ถอนหรอกจากจากคดีความรวมทั้งศาลปกครองวันนั้นพอกลับมาจากศาลแพ่งหลวงปู่ก็ไปศาลปกครองต่อเพื่อไปติดตามคดีความที่ศาลปกครองว่าเราไปฟ้องข้อหาละเมิดแล้วก็การปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบของรัฐ ก็หลวงปู่เผอิญไม่ได้ไปดูสำนวนเขาได้หมดเพราะอธิบดี ดี เอส ไอ โทรเข้าเข้ามาหาพอดีว่าหลวงปู่เผอิญนัดท่านพบเอาไว้ ท่านก็เลยหลวงปู่ก็เลยขอแยกตัวมาก่อนเลยไม่ได้ทันดูสำนวนว่าเขาฟ้องครอบคลุมไปถึงกระบวนการละเมิดคือต้องจ่ายค่าเสียหายในศาลปกครองด้วยหรือเปล่า ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องถามแกนนำชาวนาว่าเขาไปดูมาแล้วเอ่อ เรื่องคดีความมันครอบคลุมไปหมดทุกกระบวนการไหมต้องจ่ายค่าเสียหายในศาลปกครองด้วยไหมแต่คดีของชาวนายังไม่ยุติ บอกแล้วว่า พุทธอิสระกัดแล้วไม่ปล่อยอยู่แล้ว ถ้ายังไม่ได้ชัยชนะจะไม่หยุด นะอะไรที่พุทธอิสระทำไม่เคยทิ้งกลางคันเด็ดขาดไม่เคยทิ้งถ้าไม่ได้คำตอบ แต่พวกเราก็คงจะรู้ดีอยู่กับหลวงปู่มาสี่เดือนเก้าวันเห็นหลวงปู่เคยทิ้งอะไรไหม
ไม่
เออถ้าไม่ได้ตังค์กูไม่เลิกอยู่แล้วล่ะ <laughs> ไม่ได้ตังค์กูไม่เลิก จบ
หนูขอถามคำถามที่สองได้ไหมคะถึงกิจการของโรงสีแจ้งวัฒนะเป็นอย่างไรบ้างคะหลวงปู่คะ
เอ่อตอนนี้ค่อนข้างจะเครียดมากกับโรงสีแจ้งวัฒนะเพราะมันมีคนไปอ้างชื่ออ้างชื่อหลวงปู่เนี่ยอ้างชื่อหลวงปู่แล้วก็เอาข้าวที่มันไม่มีคุณภาพ เอาไปยัดเยียดใส่ให้ชื่อโรงสีแจ้งวัฒนะแล้วก็ไปขายคนอื่นๆแล้วก็เปิดมามันก็มีมอดกินบ้างมีสิ่งเจือปนเยอะบ้าง แล้วก็ เอ่อบางทีก็เป็นแป้งไปเลยเป็นฝุ่นคือข้าวมันเขาไปซื้อข้าวจากโรงสีข้าวสารจากโรงสีมากรอกมันไม่เหมือนกับข้าวที่โรงสีแจ้งวัฒนะที่เราซื้อข้าวเปลือกจากชาวนามาสี มันคนละเรื่องกัน ยิ่งตอนนี้เนี่ยข้าวสารกำลังจะมีกระบวนการประมูลขึ้นเนี่ย เราถามว่าทำไมต้องใช้ชื่อพุทธอิสระก็ ยี่ห้อนี้มันขายได้อะเป็นที่ไว้วางใจก็เลยใช้ชื่อหลวงปู่ไป ไปหาอยู่หากินอันนี้เครียดมากเราก็พยายามจะบอกว่าถ้าไม่ได้มาซื้อจากวัดไม่ได้มาซื้อจากตัวแทนจำหน่ายซึ่งมีโลโก้ของของโรงสีแจ้งวัฒนะก็อย่าไปหลงเชื่อบางทีก็มีตัวแทนแกนนำเอาชื่อหลวงปู่ไปอ้างกับหน่วยงานราชการ เช่น การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นต้นว่าพุทธอิสระให้เอาข้าวสารมา วันนั้นเผอิญจุดใต้ตำตอเราไปพอดีเขาไปตอนเช้าเราไปตอนบ่าย ไอ้สหภาพถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่ใช้คนแกนนำมาให้เอาข้าวสารมาวางที่นี่เหรอบอกกูยังไม่รู้เลยไม่รู้เรื่องอะไรกับมึงเลยเนี่ยสุดท้ายก็เลย เขาก็เลยยกเลิกไม่งั้นก็กลายเป็นว่าเราโดนสวมรอย ก็มีหลายที่ที่เขาเอาชื่อหลวงปู่ไปสวมรอยแล้วก็อ้างอย่างเช่นกระทรวงพาณิชย์ ที โอ ที แล้วก็หลายที่มาก แล้วก็อยากบอกว่า โรงสีแจ้งวัฒนะยังดำรงอยู่แล้วก็กำลังจะสร้างโรงสีใหม่ซึ่งมีองค์ประกอบครบสมบูรณ์มีสัญลักษณ์ของอย.มีอาอาหารปลอดภัย แล้วก็ทำโรงสีระบบปิดกำจัดมลพิษไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนชุมชนรอบข้าง ในขณะเดียวกันชาวนาก็จะมีสิทธิ์เอาข้าวสารเอาข้าวเปลือกไปสีที่โรงสีนี้ได้ โดยเอาข้าวสารไปขายหรือถ้าขายเองไม่ได้ก็ให้โรงสีเขาขายให้ โดยชาวนาต้องเสียอะไรก็เสียค่าประกอบการเช่นเสียค่าแรง เสียค่าบำรุงโรงสีซึ่งประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่แน่ใจ อยู่ในข้อตกลงหลวงปู่ลืมแล้ว นะแล้วก็ที่เหลือนอกนั้นกำไรและทุนทั้งหมดชาวนาเอาคืนไป ชาวนาเอาคืนไป นั่นหมายถึงว่าขายข้าวได้เท่าไหร่หัก สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเป็นค่าแรงค่า ค่าไฟ ค่าบรรจุเคมีภัณฑ์ค่าการตลาดรวมทั้งค่าบำรุงโรงสีเพราะว่าลูกยางที่มันมาสีอ่ะสองวันเปลี่ยนทีสองวันเปลี่ยนทีลูกยางสำหรับสีข้าวเนี่ยมันจะต้องเปลี่ยนสองวันเปลี่ยนทีแล้วตัวหนึ่งมันไม่ใช่ถูกๆมันต้องซื้อเขา เพราะงั้น นโยบายโรงสีแจ้งวัฒนะยังดำรงอยู่ยังให้ชาวนาเอาข้าวเปลือกมาสีให้เป็นข้าวสารแล้วขายข้าวสารชาวนาต้องขายข้าวสารเองไม่ใช่ขายข้าวเปลือกเพราะขายข้าวเปลือกไม่รวยหรอกต้องขายข้าวสารเองและขายข้าวสารเองขายอย่างไรถ้าขายไม่ได้เดี๋ยวโรงสีแจ้งวัฒนะจะขายให้ หลวงปู่มีช่องทางบอกแล้วว่าทำได้แต่กระสักกระเบือยันเรือรบแหละ
หลวงปู่แล้วกำลังผลิตนี่วันหนึ่งได้ประมาณไหนครับ
ก็ตอนนี้ก็พยายามจะรักษาคุณภาพมากกว่าจำนวนปริมาณ
แล้วแต่ออเดอร์
คุณภาพต้องดี แต่ว่าตอนนี้กำลัง ใครเป็นวิศวะใครเป็นคนเขียนแบบเป็นในที่นี้ก็ช่วยบอกบอกกันต่อๆหลวงปู่ให้คนเขียนมาเป็นเดือนแล้วมันยังเขียนไม่จบสักทีอ่ะ ไอ้เรื่องเขียนเขียนแบบแปลนนี่นะ ขอความสงเคราะห์หน่อย ก็กะว่าจะผลิต ให้ให้ทำโรงสีให้ได้แต่คงจะไม่ทันในปีการผลิตนี้การเก็บเกี่ยวนี้แต่ก็มาใช้ในโรงสีเล็กที่เรามีอยู่ได้ประมาณสักสิบกว่าเครื่องเนี่ยคงจะทำได้ในระดับหนึ่ง แต่ค่อยๆทยอยสีขายเป็นข้าวสารไปตอนนี้ตลาดมีไหมมีลูก ตลาดเขาต้องการข้าวดีมีคุณภาพเราก็มีหน้าที่ผลิตข้าวดีมีคุณภาพให้เขากิน โดยไม่ ไม่ทรยศต่อต่อเขาผู้กินแล้วก็ไม่เป็นกบฏต่ออาชีพตัวเอง เหมือนกับมีชาวนารุ่นหนึ่งที่เอาข้าวไรเบอรี่มาขายอ่ะแต่ก็ปนข้าวมั่วไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็สีออกมามันไม่ใช่ไรเบอรี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะไอ้คนขายก็โง่ ก็คือขายในราคาไรเบอรี่หลวงปู่ต้องต้องว่าครับ ต้องให้ลดราคาลงมาเพราะข้าวเราไม่บริสุทธิ์แล้วคุณไปขายในราคาที่ไรเบอรี่บริสุทธิ์ไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น ก็คือเราก็โดนชาวนาแหกตาเหมือนกันคือเจ้าหน้าที่โรงสีก็ชาวนาก็ไม่ซื่อ ก็ต้องคุยกันว่าถ้าสมาชิกแบบนี้เราไม่เอา คนที่จะมาเป็นสมาชิกของโรงสีนี้ต้องซื่อตรง แต่ต้องรับผิดชอบ แต่ถ้าข้าวไม่ดีแล้วเอามาหลอกขายหรือมาหลอกให้เราสี ก็สุดท้ายมันก็ต้องย้อนกลับไปอ่ะคุณก็จะได้ส่วนแบ่งกำไรน้อยลงอ่ะ เพราะมันเป็นข้าวท่อนข้าวหักข้าวไร้คุณภาพข้าวรีบข้าวดีดอะไรเยอะแยะ ไม่มีคุณภาพอย่างนี้เป็นต้นหอมมะลิต้องเป็นหอมมะลิถ้าหอมมะลิปนข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์ข้าวห้าเปอร์เซ็นต์มาอย่างนั้นไล่กลับไปเลยไม่แล้วก็หักหรือตัดความเป็นสมาชิกไปเลย แต่ ข้าวทั่วๆไปเนี่ยตามตามหมายเลขของ ของกระทรวงพาณิชย์ข้าวหอมมะลิเนี่ยเขาอนุญาตให้เจือปนได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กระทรวงพาณิชย์นะ แต่ข้าวข้าวของเวทีแจ้งวัฒนะไม่เจือปนเลยหอมมะลิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ข้าวหอมปทุมเนี่ยเขาอนุญาตให้เจือปนได้ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามกระทรวงพาณิชย์นะกฎหมายกระทรวงพาณิชย์อนุญาตให้เจือปนนะแต่ข้าวของเราเวทีแจ้งวัฒนะข้าว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เรียกว่าดีกว่าข้าวของราชการอีก เป็นข้าวชั้นเกรด เอ เนี่ยเขาเรียกข้าวพรีเมียม ขายไปได้ทั่วโลกแต่เรา เรายังไม่สามารถทำคุณภาพคือไอ้เม็ดข้าวมันต้องมาคัดมากรองมาเลือกมาดีดซึ่งต้องใช้เวลาพอสมควร แต่ก็หลวงปู่ก็ยังช่วยชาวนาอยู่ ยังอยากยังฝันว่าอยากเห็นชาวนารวยเพราะถ้าหากว่าตอนนี้ชาวนาตอนนี้อายุหกสิบ สี่สิบ ห้าสิบมันทำนาแล้วยังไม่รวย อย่าหวังเลยว่าลูกเขาจะมาทำนาต่อ เขาก็จะเลิกทำนาขายนาทิ้งแล้วสุดท้ายวันข้างหน้าคนชาวนาไม่มีทำนา คนไทยต้องไปซื้อข้าวเขมรข้าวลาวข้าวพม่ากิน เรายอมไม่ได้ เราก็ต้องรักษาชาวนาที่มีคุณภาพซึ่งเขาจับต้องเงินได้ด้วยตัวเองและทำให้เขารวยให้ได้ภายในอายุสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยต้องทำให้เขาเห็นเงินให้ได้ อย่าทำให้เขาเห็นหนี้ถ้าเมื่อใดที่เขาเห็นแต่หนี้อย่าหวังเลยว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยลูกหลานน้องๆเนี่ยมันจบไปมันไม่ไปทำนาหรอกเพราะพ่อแม่มันทำแล้วจนน่ะ มันก็ไม่ไปทำเพราะไม่ไปทำแล้วใครจะทำนาต่อไป ก็ขายนาทิ้ง แล้วต่อไปใครจะมาทำข้าวให้เรากิน ก็ต้องไปซื้อข้าวเขา ซื้อข้าวเขมรข้าวพม่ามากินแล้วคนไทยจะอยู่ได้หรอ งั้นหลวงปู่คิดยาวลูกที่ทำโรงสีเนี่ยคิดยาวคิดถึงอนาคตของชาติ คิดถึงพุงถึงท้องของคนไทยในยุคต่อๆไปว่ามันจะกินข้าวของใคร เลยต้องลงมือทำ จบ
ครับหลวงปู่มีคน
อีกสักคำถามเดียว
ปุจฉามาว่า ข้าวของหลวงปู่ขายจังหวัดไหนบ้าง
ข้าวขายจังหวัดไหนบ้างใครสนใจจะไปเอาไปขายก็ไปติดต่อเขาได้ลูกไปที่วัด พี่เขามีมามั้งเนี่ยมีมาป่ะเนี่ยข้างหลังนี่ไงจังหวัดนี้แหละอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ
ไปที่วัด ข้าวอยู่ข้างหลังเดี๋ยวไปสอบถาม
เออ เออไปถามข้อมูลเขาอยู่ข้างหลังนู่น
หลวงปู่ครับอาทิตย์หน้าจะไป
ที่
สวดมนต์ไหมที่แจ้งวัฒนะ
ไปวันอาทิตย์ไป
อาทิตย์ที่สามของทุกเดือนนะฮะ
แล้ววัน อาทิตย์นี้ไม่ใช่อาทิตย์หน้าอาทิตย์ที่จะถึงเนี่ย
เพราะอาทิตย์นี้จะถึงแล้ว
ก็วันประลืนนี่
อ๋ออย่างนั้นกลับไปพร้อมกันเลยก็แล้วกัน
เออวันประลืนนี้ไปที่แจ้งวัฒนะเอ่ออาคารบีเวลาบ่ายโมงเหรอ แล้วก็วันจันทร์หลวงปู่ต้องเดินทางไปเชียงใหม่ไปเป็นประธานปลูกป่า
ครับ
เอ่อเอ่อกับเสกรมนของภาคเหนือเขา เชิญไปปลูกป่ารวมทั้ง หลวงปู่จะเอาต้นคูณต้นใหญ่ไปสัก สองพัน สามพัน ต้นไปปลูกชายถนนขึ้นดอยอินทนนท์ ก็งานยังเยอะอยู่ ยัง ยังป่วยไม่ได้นานนักพยายามจะป่วยให้นานให้นานก็ทำไม่ได้เพราะมันมีงานเยอะมาก ใครถามอีกข้อหนึ่งจบแล้วไม่ไหวเหนื่อย
อ่ะอีกหนึ่งคำถามครับหนึ่งปุจฉานับหนึ่งถึงเช้า
ใครถามอะไรเชิญ
มีไหมครับ คงจะหิวแล้วหลวงปู่
ใช่
มีข้าวเหนียวเปียกลำไยนะครับเลี้ยง
อ๋อเขามีขนมเลี้ยงด้วย
ครับ
มีดนตรีให้ดิ้นด้วยน้องหนูที่จะไปที่จะนอนที่นี่ใครนอนนี่ยกมือ
ยกมือนะครับเยอะครับหลวงปู่
อ้าวแล้วคนที่ไม่ยกมือไปนอนไหนอ่ะ รถก็นอนได้นะบนรถน่ะนอนได้หรอ บนรถน่ะรถแอร์นอนได้ นอนบนรถก็ได้ถ้าไม่จำเป็นก็ขี้เกียจมากางเต็นท์ก็นอนบนรถได้เดี๋ยวบอกโชเฟอร์เจ้าหน้าที่เดี๋ยวไปบอกโชเฟอร์ว่าให้มวลชนขึ้นไปนอนบนรถได้ เออใครที่จะไปนอนข้างนอกยกมือสิลูก หมายถึงไม่ได้นอนตรงนี้แต่จะไปนอนที่อื่นน่ะยกมือสิ
นักศึกษาครับหลวงปู่
นักศึกษา
นักศึกษาร้อยคนใช่ไหม ใช่ครับหลวงปู่นักศึกษาไม่ได้นอนนี่
ทำไมอ่ะ
อ่ายังไม่มี
รถบัสขึ้นไม่ได้เหรอ เอาเอาเอาเจ้าของบ้านอธิบายหน่อย
ครับกราบนมัสการหลวงปู่ก็ขอเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่า ในส่วนของแก่งที่สองจากวัดอ้อน้อยเนี่ยมันมีบ้านพักอยู่สามหลังหลังละประมาณสามสิบคนนะครับก็คงจะให้นักศึกษาเราเดี๋ยวจะมีรถปิกอัพนะครับเนื่องจากว่าฝนตกเนี่ยรถบัสเข้าไปไม่ได้เราจะใช้รถปิกอัพไปส่งน้องๆนะครับในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาส่วนพี่น้องที่นำเต็นท์มาอยู่แล้วเนี่ยผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่าคงไม่ต้องไปกางที่นู่นแล้วล่ะครับเพราะผมคิดว่าคงน่าจะกางแถบนี้ไปทั้งแถบยันกระทั่งถึงเวทีเลยนะครับ
เอาอย่างนี้ได้ไหม